โอ้น้ำตกสาริกานะหมวย น้ำตกสาริกา หมวย
ขา
นี่หนูอยู่ที่น้ำตกอะไรเนี่ย
ตกโรงแรมต่อของเรา
อะ น้ำตกอะไร เจ็ดสาวน้อย
เย็นด้วยนะคะ
ฮะชอบไหม
สบาย
แล้วไหว้พระยังวันเนี้ย
ไหว้แล้วค่ะครบแล้ว
เนี่ยอย่าลืมไหว้พระนะ สงกรานต์ปีนี้ นะ เราต้องไหว้พระ
เออลืมไป
เออ
น้ำครับ
เอา สงกรานต์งานวัดบ้านแหลมเคยเที่ยวชมกลับชมแฉลม
เฮ้ยเขาไม่ยอมนะคะ
เมื่อคืนข้างแหลมเมษา ส่งน้ำร่วมน้องที่ทององค์พระปราติมา
เราสวย
อธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้า หวังเกิดมาร่วมใจ
โอเคคาราโอเกะนะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
เซ็งลีฮอเซ็งลีฮอ